การผ่าตัดข้อเข่าเทียมมีกี่แบบ และการผ่าตัด Minimal invasive surgery คืออะไรนะครับ โดยทั่วไปนะครับการผ่าตัดข้อเข่าเทียมนะครับมี สอง แบบ การผ่าตัดข้อเข่าเทียมแบบแรกก็คือการผ่าตัดข้อเข่าเทียมแบบครึ่งซีก หรือว่าเปลี่ยนผิวข้อบางส่วน เรียกว่า partial knee replacement นะครับ ซึ่งก็จะเหมาะสำหรับผู้ป่วยที่มีโรคของข้อเนี่ยนะครับสึกเพียงส่วนใดส่วนหนึ่งเท่านั้น ส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือการเปลี่ยนผิวข้อทั้งหมดนะครับ หรือว่า total knee replacement นะครับ ซึ่งก็จะเหมาะสำหรับผู้ป่วยที่มีผิวข้อสึกมากกว่า หนึ่ง ส่วนขึ้นไป ส่วน minimally invasive surgery หรือว่าการผ่าตัดแบบแผลเล็กนะครับ จริงๆ ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไร ทางเราเนี่ยครับใช้เทคนิคการผ่าตัดแบบนี้เลย สิบ ปีมาแล้วนะครับ เราก็จะ combine เทคนิคการผ่าตัดเป็น minimal invasive surgery นะครับ ร่วมกับเทคนิคการคุมปวดที่เรา develop ขึ้นมาเองนะครับ เรียกว่าเป็น minimal pain arthroplasty ครับ เทคนิคการผ่าตัดแบบ minimal pain arthroplasty นะครับ คือเราจะใช้เทคนิคการผ่าตัดแบบแผลเล็กเนี่ยครับร่วมกับเทคนิคการคุมปวดแบบพิเศษ หรือเราเรียกว่า opioid sparing anesthesia นะครับ ก็คือเราจะใช้ยาแก้ปวดกลุ่ม opioid หรือว่ามอร์ฟีนเนี่ยครับน้อยที่สุด จริงๆ เราไม่ใช้เลยครับ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยง side effect หรือว่าผลข้างเคียงจากมอร์ฟีนนะครับ คือคนไข้จะไม่รู้สึกคลื่นไส้อาเจียนนะครับ ไม่เพลีย ไม่ต้องนอนนานๆ หลังจากผ่าตัดนะครับ โดยทั่วไปคนไข้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ของเรานะครับ ภายใน สิบ ชั่วโมงหลังผ่าตัดสามารถลุกขึ้นมาเดินได้เลย หลังผ่าตัดเนี่ยครับ คนไข้พอตื่นมานะครับ ไม่มีอาการเพลียคลื่นไส้อาเจียน รู้สึกสดชื่น สามารถทานอาหารได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ cooperate กับกระบวนการ rehab ของเราได้อย่างดี เพราะฉะนั้นภายใน สาม วันที่คนไข้อยู่โรงพยาบาลนะครับ คนไข้สามารถ progress การฟื้นฟูได้อย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ ภายในวันแรกสามารถเดินได้เลย วันต่อมาก็จะเดินช่วยเหลือตัวเองได้ทั้งหมดนะครับ สามารถขึ้นลงบันไดได้นะครับ สามารถขึ้นรถลงรถได้นะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะกลับบ้านนะครับ ก็คนไข้ก็จะสามารถมั่นใจได้เลยว่าการเจ็บปวดเนี่ยครับน้อยที่สุดแทบจะเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็จะสามารถกลับบ้านไปใช้ชีวิตด้วยตัวเอง แทบจะไม่ต้องมีคนช่วยเลย ถ้าใครที่มีอาการปวดข้อเข่าเรื้อรังนะครับ หรือว่ามีเสียงในข้อเข่ามีอาการผิดปกตินะครับ สามารถไปปรึกษาอาการที่ศูนย์ข้อเสื่อมและข้อเทียม หรือว่าศูนย์ สาม เอ ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ได้เลยครับ